สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้กามาพบพ้อกับสลงอีกแล้วเนาะกับบรรยากาศยามเที่ยงๆสลงกะอยู่ไห่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้สลงสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอัน อ้ายเอาปลาตึกปลามากิน ข้าวเที่ยงข้าวเพลนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิพังแกบเอาปลาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ เอาขี้งัวแล้วก็ ห้ำปนกันกอยๆปนกันแล้วก็ สิไปอันพังใน น้ำปะให้ปลามากิน ตักห้ำใส่แล้วก็ห่อนๆเอาห้ำอันอ่อนเนาะท่านผู้ชม แล้วก็สิเอาไปฝังแกบถ้าห้ำแก่หลายก็ ปลาเพิ่นบ่อยากมากิน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้ก็อ้ายของสลงเอง ลูกป้า มาซ่ามาห่อนนะแม่ ห่อนเอาห้ำอ่อนเนาะ มันได้กลิ่นหอมๆและปลาก็จะได้มากิน ก็มาขุดเอาดินใส่ เอาดินเหนียวๆใส่แล้วก็มาเอาน้ำใส่แล้วก็ก้อยๆให้มันเหนียวๆแล้วก็ไปพัง คันบ่ใส่ดินแหละมันสิบ่ก้อนกันเลยมันก็สิเปื่อยไปตามน้ำเลย เพิ่นก็ซับๆๆดินให้มันเข้ากันกับฝุ่นแล้วก็ กับห้ำเนาะท่านผู้ชม แล้วแล้วก็ไปกอยน้ำ ตักน้ำมากอย <laughs> อันตักน้ำแล้วก็ ฟายนี่ก็พายอัน ที่เซาลงมาขุดมันมื้อนั่นแหละ นวดนวดให้มันเหนียวเนาะ มันจะได้อัน บ่แตก บรรยากาศก็แดดแดด แบ้นี่ก็ไปนำคนตลอด ตอนนี้ก็ปั้นได้ที่แล้วเนาะท่านผู้ชม แล้วก็สิเฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้นลงไปอันปะอยู่น้ำพู้นแหละ ถ้าให้ปลามากินบัดนี้
เหนียวเลยที่
แบกก็ได้ แบ่งเป็นสองปั้นในบัดนี้ พังสองบ่อนเพราะว่า ปลาก็สิได้ปันกันไปกินเนาะ ถ้าสมมุติว่าพังแต่บ่อนเดียวย้านมันเพิ่นบ่มากินแล้วก็ แห้วเลยบ่มีแนวกินเที่ยงเลยมื้อนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังลงไปพังท่านผู้ชม แล้วก็ มีไม้ไปเสียบไว้ข้างแน่ได้ ไม้ไว้ได้วางบ่อนเฮาพัง จั่งสิได้หว่านแหถูก เพิ่นกำลังแปลงบ่อน
พี่มองมันนั่งกันดิ
แล้วแล้ว
เพื่อจับมาเอาไปโยนลงน้ำ
เพิ่นกำลังไปฟังอีก บ่อนที่สอง เพิ่นก็ได้ลงไปฟังอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเป็น บ่อนที่สอง ก็เฮ็ดคือกันกับบ่อนที่หนึ่งนี่แหละ ปะถ้าให้ปลามากินบัดนี้แล้วก็ เพิ่นจะได้หว่านแห ใส่ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ลงไปตึกแล้วเนาะท่านผู้ชม ไปเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ งมงม งมปลา ได้ปลาอีกแล้ว
นี่ได้ป่ะ
ได้บ่ใหญ่เนาะ
จับเอาโอ้ย
ปลานิลน้อย
โทรศัพท์กูดิ
ปลาก็ยังบ่ใหญ่
กูลืมเอาโทรศัพท์กูอยู่บ่
ปลากระปล่อยไปนี่ก็
เนาะ
ให้ขุบมาเด้อโยน
ว้ายว้าย
โยนเขา
ยังไม่เถอะ
เออตัวนี้คือสิแซ่บ
ก็ผมไม่
ได้ปลาใหญ่ สนั่นอยู่ในกระถางนี้ เพิ่นกำลังทำการงมอยู่เนาะท่านผู้ชม เฮ้ยได้อีกแล้ว ปลากับบุใหญ่เนาะปลาอันฮักกระป่อยปีนี้ พังแกบกะ ถ้าวาดบัตรหนึ่งก็ได้หลายโตอยู่ท่านผู้ชมถ้าบ่พังแหละ มันบ่มามันบ่จุ่มกันปลากะวาดไปกะ ถือบัตรได้ก็ได้บ่ได้ก็ บ่ได้ สิไปหว่านอีกบ่อนที่สองแล้วท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้คือกัน มาฮอดบ่อนที่สองกะได้ตัวหนึ่ง หมดได้ไหมมาซะ
น้อยเอาบ่ลง
ฮั่น
เห็นแล้ว เห็นป่ะ
ง่ายเลย
ไหน
ในมือกูนี่ เปียกเลยเด้
ได้ติ <laughs> เพิ่นเห็นปลาใหญ่ท่านผู้ชม
ไม่ว่าลูกแห่
เรียกปลานิลนะตัวนี้ เด้อ
นั่น
มา
ต้วมต้วมต้วมอยู่พี่เลย
เห็นไหมกิน
มันดื่มให้
เบิดแล้ว
ได้หลายโตเติบ
แต่ตัวที่น้องว่า ไม่ป่า
ผู้บ้วนทั้งหลังผู้ อากาศก็ร้อนร้อนท่านผู้ชม แดดแดด
เอาบ่
เอา
เดี๋ยวจะบอกเฮ็ด
เพิ่นได้ปลาใหญ่
เห็นหน้าเขาปุ่นไหมค่ะ
ครับกับอันนี้
มันอยู่ตรงนี้
โตบักใจ
โอ้บด กูย่ามันอยู่ใกล้เนาะ
เฮาก็ได้ขึ้นมาฮอดเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม ส่วนนั้น อ้ายเพิ่นกำลังดังไฟ ดังไฟปิ้งปลา สาวมาซาก็เฮ็ดไม้หีบ และปลาเฮาก็ทั้งหมดได้ ส่ำนี้ ปลายังปลาเหลืองๆนี่
เอิ้นปลาจังหวัดมาไหน
ปลาใน เออปลาในสีเหลืองๆ ตอนนี้เพิ่นกำลังล้างปลาอยู่ท่านผู้ชม นี่ก็คือไม้หีบที่เฮาสิปิ้งเนาะท่านผู้ชม เครื่องปรุงก็ มีแต่เกลือ กายหั่นอยู่เฮือนเบิด อยู่นาเหลือแต่เกลือ เพิ่นยัดหัวสิไคร้ใส่ให้มันหอมเนาะท่านผู้ชม แล้วก็เอาเสียบไม้ใส่นำเพื่อบ่ให้มันหัก ตอนนี้เรากำลังปิ้งเนาะท่านผู้ชม หิวข้าวเลย เวลาก็บ่ายโมงกว่าเลย กำลังสุกแล้วท่านผู้ชมใกล้จะได้กินข้าวเลย ปลาเฮาก็สุกแล้วท่านผู้ชม ถึงเวลากินแล้วบัดนี้ กินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม ยืนใส่เลยเนาะคือทหารนะ แซ่บ ใช้ได้บ่มีตำบักหุ่งกับบ่มีแจ่ว
จม
พี่ต้นกระจกให้อ่ะ เออเรากินข้าวแล้วเราบ่ปะ เราอยากกินข้าว
ตรงที่จะ โตสองโต
จองคนจองจองโตบ่ แซ่บค่ะท่านผู้ชม
มีเสือ
ฟันฟันไปดึกลงไปไก่ อืม อยากกินก่อน มาเลย
เอาคือบุพาลูกน้องแล้วบ่ได้เสีย
มาเลย
ข้ามมา ออกมาลายเถื่อฮะ
มามากินข้าว
เนาะ
อยากกินข้าวนำเลย รู้สึก
เนี่ย
แซ่บแซ่บท่านผู้ชม หิวข้าวไปลงไปกินข้าวแต่เช้า
เป็นน้ำมัน
ลดหุ่น อย่านะเฮ้ย ตื่นหน่อย
ได้แล้วเหรอ
แซ่บ
มันนัวเว้ย
สลงกาได้กินข้าวอิ่มไปที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้สลงก็กำลังกันจะเมื่อ สำหรับคลิปนี้สลงกะขอจบไว้ส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคนกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาในเด้อแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม จนสาวลงอันได้ฮอด ร้อยคน ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย